ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมากับ Black and Decker นะครับกรรไกรตัดกิ่งแบบไร้สาย ผมเคยรีวิวตัวที่เป็นของจีนมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของ Black and Decker เลย รับประกันด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ที่สำคัญนะ สินค้า Black and Decker นะครับ คุณสามารถไปหาดูตัวจริงได้ที่ Home Pro นะหาดูได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมก็อยากเห็นละตัวจริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมีเครื่องมือ Black and Decker ก็ไม่ต้องห่วง คุณมีแบตเตอรี่ให้แน่นอน แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ สอง แอมป์นะแล้วก็มีคู่มือเล่มหนาตึบเลย บี ซี พี พี หนึ่งแปด ที่ชาร์จเหมือนเดิมนะของตัว Black and Decker นะผมชอบมากตัวนี้ เล็กดีชาร์จง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องครับ นี่โคตรเท่ โอ้โหมีที่กาดเก็บนะเวลากันอันตรายนะครับเนี่ยอ่ะทีนี้ดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็เป็นสไตล์ Black and Decker นะสีเขาตรงนี้อ่ะดูที่สวิตช์ตรงนี้ก่อนเลยครับโอ้โห safety หลายชั้นมากนะมันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับมี safety อีกหนึ่ง safety สองถึงจะกดตัวนี้ได้ตัวนี้กดไม่เข้า ถ้าคุณไม่กดตัวนี้ลงไปด้วย แล้วก็กดไอ้ไกข้างล่างนี้ลงไปด้วยเห็นไหมนี่กดได้ละ ถ้าอันนี้อย่างเดียวกดไม่ได้นะนี่เห็นไหมกดไม่ได้นะครับ ต้องอันนี้กำไว้ด้วยนะครับ คือต้องตั้งใจจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็น safety ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้คนจะชอบมองว่ามันอันตราย คือมันอันตรายแน่ถ้าคุณเอานิ้วแหย่เข้าไป เอ่ออ่ะมาดูสเปคข้างหลังนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เดซิเบลก็คือเท่ากับเสียงพูดเรานี่แหละนะครับ ก็เป็นพวกคำเตือนทั่วไป อ่ะลองดูเลยนะครับ เสียบแบตเข้าไปปั๊บ ลองนะ กดอ่าปล่อยนะ กดได้ไหม กดไม่ได้ มีเท่านี้เลยนะครับสำหรับพ่อบงพ่อบ้านนะที่ต้องการกรรไกรตัดกิ่ง ไอ้ตัวเก่าที่เป็นของจีนที่ผมเคยซื้อมารีวิวเนี่ยนะครับตัวนั้นพ่อผมก็ชอบมากนะเพราะว่ามันใช้งานง่ายนะครับแล้วมันก็ไม่ต้องแบบไปวุ่นวายอะไรมากก็เดินเข้าไปตัดแงบเลยก็จบแล้วผมว่าแบตก้อนหนึ่งน่าจะใช้ได้นานเลยนะเพราะว่ามันแค่มันทำงานแค่นิดเดียวนะมอเตอร์มอเตอร์มันไม่ได้ทำงานตลอดเวลาถูกไหมครับมอเตอร์มันก็แค่ทำงานตอนที่เรากดแล้วมันก็แงบเข้าแล้วก็แงบออกแค่นี้เอง แบตก้อนหนึ่งเนี่ยน่าจะตัดได้เป็นร้อยร้อยกิ่งเลยนะครับด้วยความที่เป็น Black and Decker นะครับมันเน้นในเรื่องงานที่แบบใช้ในบ้านง่ายๆสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็กลไกหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับไปเดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูนะครับไปอ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นไม้ไผ่นะไม้ไผ่ที่เป็นด้ามไม้กวาดอะไรเงี้ยนะครับตันๆค่อนข้างตันอยู่นะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับขนาดเล็กจะลองตัดให้ดูก่อนเอาจากท่อ พี วี ซี ก่อนแล้วกันนะง่ายๆนะครับตัดเข้าไปโชว์เนี่ยสบาย สบาย เห็นไหมครับสบายๆเลยด้ามไม้กวาดเนี่ยต้องกดให้สุดนะอ่ะดูนะครับกด นี่ อ๋อมันเหมือนแบบถ้าเกิดมันกดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนแรงไม่พอเนี่ยมันต้องกดซ้ำอีกทีนึงนะครับดูนะครับ เนี่ยถ้ามันไม่สุดนะกดอีกทีนึงนะครับ เนี่ยกดอีกที เนี่ยก็ขาดละ ใช้ได้นะพอนี่ไม้ค่อนข้างหนาอยู่นะครับไม้ค่อนข้างหนาเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองกับกิ่งไม้ทั่วไปดูนะครับไป อ่าโอเคอันนี้มาข้างบ้านนะครับมันเป็นทุ่งนาอยู่นะครับแล้วก็ มีกิ่งมงกิ่งไม้อันนี้ล้มอยู่ตัวนี้ จะตัดเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยตัดง่ายๆนะครับกิ่งนี้ประมาณนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะเดี๋ยวผมจะลองไล่จาก เล็กๆมาก่อนนะนี่เล็กๆ นี่ครับสบาย นี่ นะ ตัวนี้อันใหญ่เลยนะเกือบยัดเข้าไม่เข้านะ ตัดทีเดียว ให้ดูนะครับตัดได้สบายๆยิ่งไม้สดเนี่ยนะครับมันยิ่งตัดง่ายอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนี่ดูนะครับใหญ่ๆเลยนะนี่ นี่ ขนาดนี้ก็ยังตัดได้นะครับสบายๆนี่ประมาณนี้เลย ลองยัดนี้เข้าไป เนี่ยยัดได้เกือบไม่สุดอ่ะ เนี่ยตัดได้เห็นไหมครับ เนี่ยตัดได้ เนี่ยยัดเกือบไม่เข้าแล้วเนี่ยเห็นไหมยัดเกือบไม่เข้าแล้ว ก็ยังยังอุตส่าห์เข้าไปตัดได้นะดูดิใหญ่เกินหน้ากรรไกรมาแล้วนะมันก็ยังตัดได้นะคือกินเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับกินเข้าไปเลย อ่ะเนี่ยอย่างอันนี้ เนี่ยเข้าสุดได้ประมาณนี้ นะครับ สบายอ่ะไปสรุปกันนะครับไป โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงเจ้าตัวนี้นะครับใช้แบตนะแค่สองแอมป์นะสิบแปดโวลต์นะครับหรือแบตยี่สิบโวลต์ก็ได้นะแล้วแต่นะครับจริงๆเป็นตัวเดียวกันพอดีไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันยังไม่ได้ชาร์จนะตัวที่มากับเครื่องผมก็เลยเอาแบตที่ผมมีอยู่นะมาใส่จากที่ลองดูเนี่ยนะครับตัดไม้ตัวที่มันสามารถใส่ได้เนี่ยตัวที่สามารถยัดเข้าไปได้เนี่ยตัดได้หมดนะครับไม่มีปัญหาส่วนถ้าไม้มันแข็งมากๆเนี่ยมันก็ตัดได้นะแต่ต้องตัดสองทีแต่ก็ไม่มีปัญหานะก็คือตัดได้เหมือนกันนะครับก็คือตัดไปครึ่งนึงเสร็จแล้วก็ตัดลงไปครึ่งนึงอะไรก็ตามที่เป็นไม้ตัดได้หมดนะเชื่อผมนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามนะเพราะว่าตัวไอ้ตัวนี้มันคมมากนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวใบเนี้ยคมมากแค่เอาไม้แค่เอาตัวมันจิกลงไปบนไม้ก็ก็เข้าแล้วอะนะครับแล้วก็กลไกก็ค่อนข้างแข็งแรงก็เหมาะมากสำหรับพ่อบ้านนะที่ต้องการจะตกแต่งนะสวนตัวเองนะครับตัดกิ่งไม้ตัดอะไรง่ายๆนะครับหรือตัดจำนวนมากๆเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้นะทำให้เราแบบว่าไม่เมื่อยมือไม่ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งหรือตัวเลื่อยอะไรเงี้ยเพราะกิ่งเล็กๆเนี่ยนะไม่ต้องมาใช้เลื่อยอะไรวุ่นวายก็ใช้ตัวนี้ตัดแผลก็ได้ก็คมกว่าด้วยนะครับแล้วก็ระบบ safety ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งชั้นสองชั้นนะอันตรายค่อนข้างน้อยนะตัวนี้นะครับระบบ safety เขามีเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็ เข้ามาพร้อมกับตัวกาด นะตัวกาดใบนะก็เก็บได้ ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ Home Pro หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Home Pro ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปดูราคากันดูนะว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ตัว Black and Decker เนี่ยเดี๋ยวผมยังมีอีกสองตัวนะที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับงานพวกตัดอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูในอนาคตแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นะเยี่ยม นะครับ ใช้ดีนะ ใช้ได้นะครับ เหมาะมากนะ งานในบ้าน งานในสวนเล็กๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย